เอาความสวยนะ ตั้งแต่ไปดิสนีย์แลนด์ Hotel มาในโลกใบนี้นะ ฉันให้ Disneyland Paris Hotel อุ้ยพูดแล้วขนลุกแค่เข้าไปในล็อบบี้อะตรงเพดานเขาจะมีเหมือนเป็นปราสาทคริสตัลแบบลอยเป็นคริสตัลจัดวางเป็นปราสาทใช่ปะมีรูปของเจ้าหญิงแปะอยู่ตรงนู้นตรงนี้ ใน hall อยู่ๆก็มีเจ้าหญิงเดินมาเจ้าชายเดินมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสุดยอดเลยแล้วโรงแรม Disneyland Paris เป็นโรงแรมเดียว ที่นับว่าอยู่ข้างในดิสนีย์แลนด์แล้ว ปกติโรงแรมของดิสนีย์แลนด์เนี่ยต่อให้ใกล้แค่ไหน เราต้องข้ามไป หรือเราต้องติดบัตรเพื่อที่จะเข้าไปใช่ปะแต่โรงแรมของดิสนีย์แลนด์ปารีสอะคืออยู่ข้างในแล้ว หมายถึงว่าสามารถตื่นกี่โมงก็ได้แล้วก็เดินเข้าไปที่ปราสาทได้เลยอย่างเงี้ยมันเป็น energy ที่แบบเหมือนเรานอนข้างใน ตอนนั้นก็รู้สึกว่าว้าวแล้วใช่ไหมจนกระทั่งไปที่ห้อง ถ้าเกิดว่าจะไปดิสนีย์แลนด์ที่ปารีสขอเลย นอนโรงแรมนี้สักคืนก้าวขาเข้าไปในห้องนอนอะทีวีจะเปิด แล้วก็เป็นหนังสือนิทาน แล้วก็เป็นเพลงเจ้าหญิง ตรงเพดานอะเป็น chandelier ที่เหมือนห้องแล้วก็เตียงเจ้าหญิงอะ
นี่กระจกแล้วผมราพันเซล สวยมาก แล้วข้างบนเป็นซินเดอเรลล่าทุกคนรถฟักทอง โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ Did you see that? อ๋อนี่ Oh my god.
ว้าวมากอีเธอมาครบ โอ้โห ให้ตายเหอะ Oh my god สำหรับปะปีมันสวยที่สุดแล้วปะ
ใช่สวยที่สุดแล้ว
ในโลกเลยปะ
ว่าในโลกนะแต่ว่าเรายังไม่เคยไปไซส์ใหญ่เราไปแค่ไซส์เล็ก
อ๋อ ใช่ นี่ห้องที่เราไปยังไม่ใช่ห้องสวีทแบบราพันเซลอะไรอย่างงี้นะ ไม่มีตังค์อัปเกรดแบบมันแพงมาก แต่ว่าฉันรู้สึกว่ารอบหน้าเนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นให้ได้ จะพยายามเก็บตังค์เพราะว่าขนาดห้องไซส์เล็กมันยังเวอร์ขนาดเนี้ย แล้วโรงแรมอ่ะ สวยมากที่สุดเท่าที่เคยเห็นโรงแรมดิสนีย์มา